สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วาย ยกบันไดมานะคะมันแบบวายวายจะพาปามาเด็ดจุกกล้วยนะคะ ว่า ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ารอให้เขาแห้งก่อนนะคะ วันนี้วายวายก็จะพามาเด็ดนะคะ เนี่ยอันนี้แห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเด็ดนะคะ เด็ดเอาจุกออกนะคะ แต่นี่ก็จะเด็ดง่ายหน่อยนะคะ เพราะปล่อยให้มันแห้งเนาะ นี่นะคะ เด็ดออกแล้วเราก็ทิ้งไปนะคะ นี่วายจะมาเด็ดแล้วนะคะ เพราะลูกเขาไม่ว่างเนาะ ก็เข้ามาเด็ดมาเด็ดมาเด็ดตามทีละน้อยๆนะคะ ค่อยทำตาม ก็จะสูงหน่อยนะคะ ก็ใช้บันไดขึ้นมานะคะ ก็ไม่สูงมากแล้วค่ะ ประมาณ อ่า ไม่ถึงมันเอวหรอกเนาะ ก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ว่ากล้วยเราจะได้มีผลสวยนะคะ โน่นข้างโน้นเราต้องย้ายไปข้างโน้นนะคะ ข้างนี้ก็วันก่อนก็มาทำแล้วนะคะ วันไหนที่ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะได้ เช็คนะคะ เราจะเช็คแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำข้างโน้นนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ย้ายมาทำข้างนี้แล้วนะคะ ก็มาเกลี่ยความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ายังไม่เรียบร้อยเลยเลย นะคะ อันนี้เราเด็ดเด็ดนะคะ เด็ดง่ายด้วยนะคะ เนี่ยปุ่มที่เป็นอุ้ยอุ้ยหล่นละ ปุ่มที่เป็นขาวๆนี่นะคะ คือตัวนี้แหละที่ทำให้ น้ำนมที่บอกน้ำนมของ ของกล้วยเนาะ จะหยดแต่ตอนนี้เขา ไม่แล้วนะคะ เราปล่อยให้เขา นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็จะช้าหน่อยนะคะ ถ้าเราทำทันนะคะ เขาก็จะโตไวนะคะ อันนี้ก็จะเด็ด เด็ดที่ยังไม่เสร็จออกนะคะ แต่ก็ยังมีนะคะ น้ำนมของเขาเพราะกล้วยเขางอแล้วนะคะ กล้วยเขางอขึ้นแล้ว มันก็จะยากหน่อย เพราะเราต้องให้น้ำน้ำนมของกล้วยเนี่ยหยดลงไปเองนะคะ โดยที่ยังไม่งอนะคะ อันนี้ก็จะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ แต่ก็ยังทันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขายังอยู่ในจุกอยู่นะคะ เราจะค่อยๆเด็ดเด็ด วันนี้ก็ทำเป็นงานเป็นการหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียเวลามาหลายวันแล้วนะคะ ก็กล้วยเราจะได้เต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราเอาออกเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาต่อเชื้อรานะคะ ที่จะขึ้นไปสู่ตัวกล้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ปล่อยให้แห้งไปนะคะ แล้วก็มาเด็ดนี่น้ำนมเห็นไหมคะ เขายังหยดอยู่เลยนะคะ น้ำนมกล้วยนะคะ ไม่ได้พูดไม่สุภาพนะคะ เขาจะเรียกตามนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ส่วนส่วนเครือนี้นะคะ จะเป็นเครือเล็กๆนะคะ ก็เราก็เริ่ม เด็ดได้แล้วนะคะ เพราะว่าสีของจุกกล้วยนะคะ เริ่มเปลี่ยนนะคะ แล้วเริ่มเริ่มถอดจุกได้แล้วนะคะ วันนั้นทำไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาถอดตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆพอได้แล้วถ้าถ้าสีเปลี่ยนนะคะเราต้องทำทันทีเลยนะคะ เด็ดทิ้งเลยนะคะ นี่เราจะทำเป็นงานเป็นการจริงๆแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเอาน้ำยางกล้วยโดนเสื้อผ้าไม่ดีนะคะ นี่เห็นไหมคะ หยดแรงเลยนะคะ อันนี้ไวๆไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะอยากจะให้เห็นเลยนะคะ ทำแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ ไวๆเด็ดไม่ถนัดถ้าใช้ถุงมือนะคะ นี่ทำให้เห็นเลยนะคะว่า วิธีการเด็ดจุกกล้วยเพื่อให้น้ำนมของกล้วยเนี่ยที่จะเป็น อ่าเนี่ยอันตรายนะคะเพื่อนๆ เราต้องให้เขาไหลออกนะคะ เราทำนะคะ เราต้องใช้มือเด็ดนะคะเราทำแบบบ้านๆนะคะเราไม่ต้องพิถีพิถันในการจินตนาการว่าเออเราจะอะไรประมาณนี้นะเราเด็ดนะคะเราอาศัยความคล่องของเราเลยนะคะ อย่าให้โดนเสื้อผ้าเด็ดขาดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ออกได้เพราะว่าเขาเหี่ยวแล้วเนาะ จะได้ไม่สวยนะคะเพื่อนๆโอเคนะ เราต้องดูที่สีก่อนนะคะจะออกถ้าเป็นสีเหลืองๆขาวๆแบบนี้เราก็จะเพิ่งไปทำนะคะต้องให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็จะได้ โตไวนะคะเพื่อนๆจะได้โตไวนะคะ ถ้าเราเด็ดช้า ความการเจริญเติบโตของกล้วยก็ช้าไปด้วยนะคะ เราต้องทันทำให้ทันนะคะ ทำให้ทันต่อเหตุการณ์นะคะเพื่อนๆเด็ดออกได้เลยนะคะ เด็ดออกเลย ไม่ต้องกลัวเขาจะตายนะคะ ไม่ตายนะคะ ก็จะได้ไหลออกไหลออกเห็นไหมคะเพื่อนๆเขา ก็จะได้โตไวๆนะคะ ส่วนตรงนี้ยังยังไม่ได้นะคะเพราะว่าสีขาวๆอยู่นะคะแต่ต้องให้สีแบบคล้ำๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆแหมเล็บสีชมพูเลยนะ ไม่เป็นไรนะคะ ไว้เล่นกับกล้วย มีแต่ยางกล้วยนะคะ แต่ที่นี่เขาเรียกน้ำนมกล้วยนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในเป็นจุกเนาะ นี่นะคะ เราก็ตั้งใจทำงานวันนี้ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะ เลอะหมดเลย ไม่เป็นไรนะคะล้างได้ แต่อย่าให้โดนเสื้อผ้านะคะ จุกนี่ น้ำนมกล้วยเขาก็จะหยดไหลออกมา ตัวนี้ก็ได้แล้วนะคะ อันไหนที่ได้เราก็เด็ดนะคะเพื่อนๆอันไหนที่ได้เราก็เด็ดออกไป เพื่อที่จะให้ยาง ยาง น้ำนมของกล้วยหยดออกไหลออกอย่าง ทันท่วงทีนะคะ อันไหนที่ยังขาวๆเราก็ยังไม่ต้องเด็ดนะคะ เราจะต้องเด็ดเฉพาะส่วนที่เปลี่ยนนะคะ นี่ได้นะคะได้ เดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อนนะคะ ดูนะคะเพื่อน ก็เป็นงานที่ยุ่ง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 หยุมหยิมเนาะ แต่ก็คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากเพราะว่ารายได้เขาที่ได้มาจากกล้วยเนี่ยก็ถือว่าช่วยเหลือครอบครัวได้ดีมากเลยนะคะ ต้นทุนก็ไม่สูงค่ะ แต่การลงทุน ในการดูแลเนี่ยรู้สึกว่าจะ หนักหน่อยนะคะ ต้องเอาใจใส่ดีๆนะคะ จะทำอะไรเหมือนกันนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำนะคะ ของสิ่งนั้นก็มีค่าได้นะคะ อันนี้เด็ดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เพราะว่า เหนียว ไม่เหนียวมากหรอก เดี๋ยวก็ไหลออก เป็นไรนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะหยด ไหลออกมานะคะ จนกว่าเขาจะหมดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็หยุดไหลนะคะ ทีนี้ก็สบายแล้วในการเจริญเติบโตของเขามีไปวันหลังนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม วาย สไตล์บ้านๆนะคะ พาชม พาทำ กิจกรรมของเรามีวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยางยังไหลอยู่เลยหลังไหลแรงด้วยนะคะ ไหลแรงด้วย บ๊ายบายค่ะ